อีทอีทอีทกลับอีทมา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  กลับอีทมาก่อนกลับอีทมาก่อนบนไฮเอาเจอกันบนไฮเอาบนไฮเอาตามมาตามมารับ รับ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 สวยสวยสวยดันมาดันมาดันเวทมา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 เหยียบมา QW ไป QW ไป QW ไป not wait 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 ตามมาตามมาตามมาเซาเวทละเซาเวทละเซาเวทละเตรียมตัวเซาอีทนะเตรียมตัวเซาอีทเซาอีทใน5 4 3 2 1พี่แคปอีกแล้ว
สวยสวย
not eat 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 not eat
ครับเก็บให้ครับเดินตามเพื่อนไปเดินตามเพื่อนเขาไปเดี๋ยวผมเก็บให้
เหยียบมา
ระวังแฮร์ออฟจัดนะ
เคเคเคดันมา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 รับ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 ได้แล้วดันมาดันอีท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 มา QW ไป QW ไปอย่ามันเล่นฟรีอย่ามันเล่นฟรี QW ไปเอาพระเอาพระเวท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 ลุกพาไว้ลุกพาไว้พาไว้เคเคเคพระเตรียมตัวเวทเวทเวทใน5
ฉีด
4 3 2 1พี่แคปอีกแล้ว
ไป
ไปบนถ่ายลงล่าง
อีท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 ฟังอีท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 ใครแหลมอยู่อีทมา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 อีทอีทอีทยาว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 พาดมาให้ได้พาดมาไม่ได้เตรียมตัวรับเตรียมตัวรับประเด็นเกียรติรับ สวย ดันมาดันมาก่อนน็อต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 เพื่อนโดนน็อตเพื่อนโดนน็อตเพื่อนโดนน็อตดันดันน็อตมาดันน็อตนะน็อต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 แล้วลุกเวทน็อตแล้วลุกเวท เวทใน5 4 3 2 1 ผัก
ติด ติดหัว
ดันน็อตมาดันน็อตมาดันน็อตหมัดหมัดหมัดในเราหมัดในเรา QW ไปหมัดหมัดเสื้อหมอกเนี่ยเสื้อหมอกเสื้อหมอกเล็งเสื้อหมอกไว้เล็งเสื้อหมอกไปเลย QW ไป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 เสื้อหมอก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 เคเครับ
ผมเหยียด
รับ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  ส่วนเสามาส่วนเสามาเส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 าไม่ลงโชกเสาเสา เสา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 ไม่ลงโชกเสาไม่ลงโชกฟัง
หายแล้วพระเราลงโชก
เตรียมตัวส่วนเวทเวทชาโลเวทใน5 4 3 2 1เวท สวยอีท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 ดันอีทดันอีทเขามีเอ็นเกตดันมาดันอีทมาอีทมา ที่เหลืออยู่ไหนหมดวะอีทไอเอาที่เดิมไอเอาที่เดิมพาดมาให้ได้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งคิววิวรับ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 เลยดันอีทมาก่อนอีทมาก่อน
ยี่เสือโคตรกาก
มาก่อนอีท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 มาอีทมาผ่านมาให้ได้ผ่านมาให้ได้หลอกมันหลอกมันผ่านมาให้ได้ผ่านมาให้ได้แล้วเตรียมตัวเตรียมตัวรออีนิหมดรออีนิหมดรออีนิหมดดันเวทเวทหน้าเวทไฮเอาตรงไฮเอารอรอรอ รอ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 ดันมาดันมาดันมารอก่อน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 ดันมาดันมาดันมารอรอรอเพื่อนโดนหยุดเยอะเพื่อนโดนหยุดเยอะเตรียมตัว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 นะ
มีที่มาอีก
โอเคดันขึ้นน็อตมาก่อนทำไมอีกอ่ะ
มีบอบ
มาก่อนน็อตมาก่อนน็อตมาก่อนน็อตมาก่อน
ออนไลน์มาออนไลน์มา
รับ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 สวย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 ดันมาดันมา เสาอีทเสาอีท
ออนไลน์มาออนไลน์มา
เวทมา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 
รับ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  พาโชกมาพาโชกน็อตมาพาโชกน็อตมาพาโชกมาพาโชกไม่ได้พาโชกไม่ได้พาโชกไม่ได้ฟังพาโชกไม่ได้พาโชกไม่ได้พาโชกไม่ได้ ฟังแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวเวทเวทเวทใน5 4 3 2 1 อีทอีทอีทไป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 เล่นกับมันกลางหน่อย วางน้ำมีแคปนะตัวรับซีนะตัวรับซีนะมีเอนเกตนะรับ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 นะ รับ
โอเจโอเจ
รับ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 สวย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 ดันเสาอีทเสาเสาใครอยู่ หมดหมดละมั้ง เสาเสามาดันลงเสามาลงเสามาใครที่รอดอยู่ ที่รอดอยู่พันเดียวกันหมดเลยเหรอ
เออ
ลงเสามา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  อยู่ไหนหมดวะสวนแล้วเนี่ยสวนแล้วนะสวนแล้วนะ
กำลังไป
โอเคลงเสาเสาแล้วเต็มตัว north west north west north west ใน5 4 3 2 1ไม่มีอะไรลงเสาอีไป
โอ้โห
เสาอีไป
โดนเหยียบแล้วโดนเหยียบแล้ว
น็อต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 เดียว north west north west รับรับรับชูให้แล้วชูให้แล้ว north west มา north west มาส่วนทางขึ้นมาส่วนทางขึ้นมา
โดนหนักเลยโดนหนักเลย
บอลเวสไม่ทันเวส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 
ไม่เอาทั้งตี้เพื่อเอ็นเกตกูคนเดียว
โอ้โหแม่งโดนเนี่ยอะไรก็ไม่รู้